ถ้าเราดู Media Outlook เนี่ยเราก็จะดูเทรนด์นะคะตั้งแต่ว่าในปีผ่านๆมาที่เกิดขึ้น เราก็จะมองว่าถ้าเกิดมองในส่วนของ Marketing เนี่ยเราจะดูย้อนไปจนถึงห้าปี ให้หลังนะคะก็คือดูมาตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อะไรต่างๆนานา ก็จะเห็นว่าพอ สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเราเรียกมันว่าเป็น gap year ได้จริงๆ ในการที่ว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่มันมันมีการเปลี่ยนแปลงไป นี้พอเราดูเทรนด์ของ media ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าหลังจาก สองพันสิบเก้า นะคะที่มันก็เริ่มที่จะชะลอตัวไปเนี่ย สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยในการที่เรามีเห็นเลยก็คือ media ที่มันตกลงนะคะ ตกลงในด้านของ investment แน่นอนเพราะว่า ตลาดเองก็มีเรื่องของ pandemic เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันก็คืออยู่ในช่วงที่แบบ พยายามที่จะแบบผ่านพ้น ตรงนี้ไปให้ได้ ถ้า ถ้าพูดถึงเรื่องของ Knowing the Unknown เนี่ยเราต้องบอกเลยว่าใน สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมี The Unknown ที่ชัดเจนมากก็คือเรื่องของการที่ว่าเมื่อมี pandemic เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ทั่วโลกหรือว่าแม้กระทั่งในประเทศไทย นี้ในส่วนของที่ตัวเองดูอยู่ก็คือเรื่องของ media เห็นเลยในด้านของ consumer behavior ที่ที่ต่างไปด้วยการโดนบังคับด้วยของการที่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปออกไปนอกบ้านเหมือนแต่ก่อนได้ดังนั้นเราจะเห็นเทรนด์อันหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือในส่วนของการที่ว่า media consumption หรือการที่ผู้บริโภคของเราเนี่ยอยู่ในสื่อไหนเนี่ยจะเห็นว่าอยู่สื่อที่อยู่ในบ้านก็คือทีวีนะคะแล้วก็อันที่มาแรงก็คือดิจิทัลนะคะว่าไปไปเห็นเลยว่าคนคนไทยเนี่ยอยู่กับดิจิทัลเยอะมากนะคะแล้วในดิจิทัลเองเนี่ยมันก็มี ecosystem ที่เยอะมากไปจนถึงพูดในส่วนของทีวีก็คือเรื่องของที่เราใช้คำว่า โอ ที ที ว่าในช่วงสองปีนี้เห็นเลยการโตของการที่ดูวิดีโอดูหนังดูอะไรผ่าน โอ ที ที แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นผ่าน YouTube ผ่าน Facebook Watch ผ่าน Netflix หรือ Viu อะไรเนี้ยก็เป็นหนึ่งเทรนด์ที่เราเห็นชัดมากนะคะส่วนที่สองก็คือดิจิทัลที่จะบอกอยู่ก็คือคนไทยเราเนี่ยมาโตในเรื่องของดิจิทัลนะคะในใน behavior ที่เกิดมีหลายๆคนที่ยังไม่เคยลองก็ได้ลองเข้ามาอยู่ในดิจิทัลแพลตฟอร์มในดิจิทัลแพลตฟอร์มที่โตมากในช่วงสองปีอันนี้คือปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือการซื้อของผ่านทางดิจิทัลหรือที่เราพูดกันคือ e-commerce ก็เห็นว่ามีการก้าวกระโดดในเรื่องของ e-commerce ที่เกิดขึ้นมาในใน behavior ที่เราเห็นนะคะ คนกรุงคน ในหัวเมืองใหญ่อีกอันหนึ่งที่เราเห็นชัดก็คือเรื่องของการที่ว่า aggregator หรือที่เราเรียกกันว่าซื้อของ delivery หรืออะไรต่างๆนานาก็เห็นการโตการเปลี่ยนแปลง behavior ของคนที่อยู่ใน digital platform อันนี้นะคะคือภาพภาพโดยรวมที่อยากจะบอกก็คือถ้าเราดูในเรื่องของ media แล้วเนี่ย consumption ของ consumer ไปอยู่ที่ไหนบ้างก็คือเริ่มอยู่ที่ทีวีก็มีการยังดูทีวีกันอยู่นะคะแต่ว่ามันมีทีวีที่เรียกกันว่า โอ ที ที ก็คือดูผ่านแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็ที่สองที่โตมากก็คือเรื่องของดิจิทัลนะคะอย่างที่สื่อที่นอกบ้านด้วยความที่เราเองก็ไม่ได้ออกนอกบ้านเยอะขึ้นมันก็เห็นว่าในเทรนด์ของ out of home เนี่ยมันก็ก็ลดน้อยลงนะคะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยดูได้ว่าเทรนด์หรือพฤติกรรมของผู้บริโภคของเราเนี่ยก็จะอยู่ในดิจิทัลค่อนข้างเยอะนะคะนี่คือ อันที่เราเห็น ทีนี้ถ้ามาพูดถึง ทีวีนะคะหรือแม้กระทั่งดิจิทัลเนี่ยอีกอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือคอนเทนต์หรือวิธีการที่เรานำเสนอนะคะสำหรับ Marketer เองเนี่ยก็จะเห็นว่าเวลาเราดูคอนเทนต์เนี่ยเราจะใช้คำว่า screen strategy นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสื่อที่จะเป็นผ่านทางทีวีผ่านทาง โอ ที ที หรือคอนเทนต์ต่างๆหรือแม้กระทั่งกับดิจิทัลเนี่ยวิธีการทำคอนเทนต์มันก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะเราก็จะต้องมานั่งดูว่าในแต่ละสื่อเนี่ยวิธีการเสพสื่อของผู้บริโภคของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองอย่างเช่นทีวีเนี่ยเราก็ยังคุ้นเคยที่จะเห็นโฆษณานะคะเป็นเป็นการเล่าสู่กันฟังว่ามีอะไรใหม่บ้างหรืออะไรยังไงหรือที่เราเรียกกันว่าสปอตนะคะทีนี้พอมันเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือที่เราเห็นโตขึ้นมากก็คือเรื่องของการที่ว่าใช้คำว่า tie in คือเข้าไปอยู่ในเนื้อรายการนะคะก็จะเห็นผ่านไม่ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีหรือแม้กระทั่งใน โอ ที ที อย่างเช่น เขาเข้าไป tie in ยังไงกับกับเนื้อเรื่องของของโฆษณานั้น ในส่วนของดิจิทัลก็มีความหลากหลายมากนะคะในด้านของการที่ทำคอนเทนต์ เราก็เห็นว่าการทำมีมีทั้งส่วนที่เป็นเรียกเราเรียกกันว่า long form ก็คือเห็นเป็นหนังโฆษณายาวไปจนถึงอะไรที่เป็นเรียกว่าทำ stopping หรือไปแป๊บเดียวแล้วก็คือทำ สั้นให้กระชับนะคะให้ให้เข้าใจ message แล้วก็ไปต่อเพราะว่าถ้าเราเห็นใน digital ecosystem เนี่ยมันมีความหลากหลายเยอะมากมันมีหลายๆอย่างมีแพลตฟอร์มเยอะมากนะคะง่ายๆเลยถ้าเราพูดถึงดิจิทัลเนี่ยเราก็จะดูว่าแบบใน digital ecosystem เนี่ยมันไล่มาตั้งแต่เข้าไปหาสินค้าเราก็จะใช้ Search นะคะเข้าไปดู entertainment เราก็จะไปดูไม่ว่าจะเป็นผ่าน YouTube ผ่าน Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่และอีกตัวหนึ่งที่โตมากก็คือในปีที่ผ่านมาคือ TikTok นะคะก็จะเห็นว่าใน TikTok TikTok เองเนี่ยมันก็มีการทำคอนเทนต์การที่จะเข้าไปแล้วก็เรียกได้เลยว่าเป็น user generated content เพราะฉะนั้นสำหรับนักการตลาดเองเราก็ต้องดูพวกแพลตฟอร์มต่างๆอย่างละเอียดนะคะไม่ว่าจะเป็นสกรีนไหนก็แล้วแต่ว่าเราจะเข้าไปคุยกับผู้บริโภคของเรายังไงดีให้น่าสนใจ ให้ทำให้เขารู้สึกว่าเออเราเป็นส่วนหนึ่งเข้าใจในชีวิตประจำวันของเขานะคะ ในขณะที่เราเองก็ยังสามารถที่จะแชร์ message สิ่งที่เราต้องการที่จะจะบอกเขาในในแต่ละแพลตฟอร์มนี้ด้วย ดังนั้นถ้าถ้าเรามาเจาะลึกต่อในเรื่องของ Digital Ecosystem นะคะ เราก็จะพูดกันอยู่ว่าในดิจิทัลเนี่ยมันมีหลายแพลตฟอร์ม มีวิธีการที่เราจะเข้าไปสู่ผู้บริโภคของเราคำคำหนึ่งที่เราจะใช้ค่อนข้างเยอะก็คือการที่เราจะต้องทำ full funnel ก็คือไปตั้งแต่เรื่องของ upper funnel ก็คือการสร้าง awareness ไปต่อที่ middle funnel ก็คือเรื่องของ consideration นะคะ แล้วก็ funnel สุดท้ายก็คือ lower funnel ก็คือเรื่องของการ conversion นะคะดังนั้นถ้าพูดถึง full funnel เนี่ยทุกอย่างต้องผ่านการก็ awareness consideration แล้วก็ไปจนถึง conversion ทีนี้เราก็ต้องมาจับอีกว่าแต่ละแพลตฟอร์มวิธีการที่เราจะทำให้ได้เกิด awareness หรือ consideration หรือ conversion เนี่ยมันอยู่ที่แพลตฟอร์มไหนแล้ววิธีการอย่างไรบ้าง เราจะพูดกันในภาษาของ media ในดิจิทัลเองก็คือว่าเราจะทำผ่าน Search ไหม Search ก็คือทำยังไงให้เขา aware เราเราต้องมีมี search strategy ตรงไหนบ้าง อันหนึ่งที่คนไทยเราค่อนข้างทำกันเยอะก็คือเรื่องของส่วนของโซเชียลนะคะโซเชียลนี้ก็หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ว่าอยู่ในแพลตฟอร์มที่เป็นโซเชียลนะคะอย่างเช่นตัวอย่างเนี่ย Facebook หรือแม้กระทั่ง ไลน์ เองหรืออะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำเรื่องโซเชียลที่จะไปช่วยให้เข้าสู่กับผู้บริโภคของเราแล้วมีมีเรื่องของปฏิสัมพันธ์ที่ดีหรืออะไรที่จะไปให้เขา consider ก่อนที่เราจะสามารถไปทำเรื่องของ conversion ซึ่ง conversion อันนี้ก็คือเรื่องของการทำ e-commerce lead generation หรืออะไรต่างๆ นานาดังนั้นเวลาเราดูมิติ สาม อันอันนี้เข้าไปเนี่ยแล้วก็กับแพลตฟอร์มที่เราใช้อยู่เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความหลากหลายขึ้น มันมีการ fragment ขึ้น และด้วยแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ก็เข้ามาอยู่ในดิจิทัลนะนั่นมันก็เลยทำให้ปี challenge อย่างหนึ่งสำหรับ marketer เองว่าแต่ก่อนที่เราไม่ได้มีคู่แข่งเยอะในใน field ของดิจิทัลตัวนี้ทุกคนลงมาเล่นกันหมด แล้วเราจะทำยังไงให้ funnel ของเราเนี่ยดีที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ อาร์ โอ ไอ Return on Investment ใช้เงินเข้าไปแล้วเนี่ยมันมันตอบโจทย์แล้วมันได้ผลยังไง แล้วก็ไปจนถึงจบที่การขายของนะคะว่าเราขายของได้เยอะขนาดไหนหรืออะไร ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าทุกคนลงไปไม่อยากไปอยู่แค่เรื่องของ upper หรือ middle funnel ก็คือเรื่องของ awareness หรือหรือ consideration แต่ไปต่อจนถึงที่ว่าฉันอยากขายของได้ด้วย ก็คือเรื่องของ conversion ใน digital platform นะคะซึ่งแต่ก่อนเนี้ยเราก็จะไปอยู่ที่ว่าเราอาจจะรู้จักแบรนด์รู้จักอะไรผ่านทางดิจิทัลแต่เราต้องเดินไปซื้อของที่ตามร้านค้าหรืออะไร แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว เพราะว่ามันมีเรื่องของ e-commerce เข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นเราก็จะเห็น shift ในวิธีการใช้เงินนะคะ แล้วก็การเข้าถึงและการเข้าใจ funnel ของเราให้มากยิ่งขึ้น อันนี้ก็จะเป็นการที่จะคุยกับนักการตลาดอยู่ค่อนข้างเยอะว่าเราเข้าใจ full funnel ของของ business ของเราขนาดไหน แล้วคือเม็ดเงินที่เราควรจะลงเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแบบวิธีการที่จะคิดทำ strategy ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่จะอยู่ตรงไหน แล้วก็ต่อจากนั้นก็คือว่าจะใช้แพลตฟอร์มไหนบ้างนะคะในในส่วนที่จะต้องทำเรื่องของดิจิทัลนี้ มีถามมาเยอะนะคะ เรื่องของอะไรใหม่ๆ innovation ในส่วนของดิจิทัลนะคะ ต้องบอกเลยว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองคำที่เราจะได้ยินกันเยอะก็คือ Metaverse คำที่สองก็คือ Cryptocurrency นะคะ ขอไปเรื่องของ Cryptocurrency ก่อนก็คือว่ามันมาจากการที่ว่าตอนนี้ในเรื่องของเราจะพูดกันเยอะเรื่องของ cashless society การที่การการใช้เงินจริงเนี่ยมันจะยังแบบยังใช้กันอยู่ไหมในเมื่อเราเริ่ม transform วิธีการที่เราจะใช้ใช้เงินได้ที่มันไม่จำเป็นจะต้องมีมีเงินสดแล้วทุกอย่างผ่านผ่านแอปผ่านอะไรต่างๆนานา Cryptocurrency ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจในการที่ว่าเราไปสู่การที่ว่ามีเงินอยู่ในอยู่ใน Digital Ecosystem นะคะที่ที่เราคุยกันอยู่โดยที่ ที่มันไม่ได้มีเงินที่จริง แล้วก็ต่อจาก Cryptocurrency ซึ่งมาล่าสุดอีกอันหนึ่งก็คือ เอ็ม เอฟ ซี นะคะเรื่องของการที่ว่า value หรือเงินที่เราเคยคุ้นเคยที่มันจับต้องได้เนี่ยมันก็เปลี่ยนไป อันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจที่ที่เราก็จะดูต่อว่ามันจะถึง จุดไหมที่ Cryptocurrency มันโตเยอะกว่า แล้วเราก็ไปอยู่ในในในมิติของการที่จะใช้เงินที่เป็น บิตคอยน์หรืออะไรต่างๆนานาที่เราคุยกันอยู่นะคะก็ต่อเรื่องของ เอ็น เอฟ ซี ด้วย อันที่มาต่อเนื่องจริงๆก็คือเรื่องของ Metaverse ก็ต้องบอกว่าทาง Facebook เองเขาก็เปิดตัวเรื่องของ Metaverse แม้กระทั่งไปจนถึงว่าเปลี่ยนชื่อของบริษัทตัวเองเป็น Meta เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อเข้าสู่โลกเสมือนจริงหรือที่เราเรียกกันว่า Metaverse เนี่ยแหละ งั้นถามว่า Metaverse เนี่ยเราคนคุ้นเคยกับเรื่องของ Metaverse นี่มาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเทคโนโลยีนี้มันยังแพงอยู่นะเลยทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันยังอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริง แต่สำหรับในผู้บริโภคแล้วเราชอบไหมเราชอบนะคะก็จะเห็นได้อย่างเช่นอันที่ชัดมากที่สุดก็คือ gaming นะคะที่มันมีเรื่องของอวตารเรื่องของการที่ว่าอยู่ใน Metaverse เนี่ยมันมีอยู่แล้วใน gaming เพียงแต่ว่าณตอนนี้เนี่ย cost ในการทำอะไรที่มันอยู่ใน Metaverse เนี่ยมันอาจจะยังแพงอยู่แล้วอาจจะเข้าไม่ถึงกับทุกๆคน แต่ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามอง แล้วก็เห็นว่ามันมามันมาแล้วนะคะมาในส่วนของ gaming แล้วเราก็ดูต่อว่าเห็นก็มีการคุยกันเรื่องของการที่ว่าทำโลกเสมือนจริงเนี่ยในในชีวิตประจำวันตรงไหนได้บ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราเราก็จับตาดูอยู่เช่นกัน ถ้าเราพูดถึง Metaverse เนี่ยก็มีมีถามมาเหมือนกันว่าเอ๊ะเราควรจะเข้าไปเล่นใน Metaverse อย่างไรนะคะก็ก็อันที่บอกได้ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของ Gaming นะคะมันก็จะมีเหมือนกันที่พยายามที่จะสร้างโลกขึ้นมา แล้วก็ไป build ในเรื่องของอันนั้น มันก็ต้องอยู่ที่ตัว category ที่ที่สามารถที่จะเล่นได้แล้วมันมันเอ่อเรียกว่าอะไรดีคะเรียกว่ามีมี มีมีเรื่องที่คล้องจองในส่วนที่ว่ามันมีความน่าสนใจนะคะ เอาง่ายๆเลยอย่างสมมติแคทแคทรถนะคะแคทรถเนี้ยเราเคยคุยเรื่องของการทำ virtual กันมาค่อนข้างเยอะอยู่ อันเนี้ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของ Metaverse อยู่แล้วในการที่ว่าเราจะให้เห็นรถเสมือนจริงเนี่ยแล้วคือเอาคนเข้าไปมี เหมือนกับว่าเราทำอวตารของตัวเองเนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ในรถได้ไหมหรืออะไรต่างๆในในวิธีการอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เป็นไปได้แล้วก็น่าสนใจแล้วก็ทำส่วนหนึ่งก็คือ Metaverse เนี่ยไม่ ก็ส่วนตัวก็เป็นการเชื่อว่า Metaverse จะไม่ใช่วิถีชีวิตตลอดไปนะคะ เพราะว่าคนเรายังต้องการ human connection นะคะอันนี้ก็จะคุยกันตลอดว่าในขณะที่เรามีโลกอวตารมีโลกเสมือนจริงนี้ แต่คนก็ยังอยากที่จะมี human connection ยังอยากที่จะเดินออกไปนอกบ้านและเห็นต้นไม้จริง มากกว่าที่จะไปเห็นอยู่ในสกรีนที่เกิดขึ้น เพราะนั้นสำหรับ Marketer เองเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะมีอยู่ก็ต้องเรียกว่าโลกสองใบเนี่ย เราก็ยังต้องทำโลกจริงนะคะ ก็คือมีการทำ Marketing ในผ่านโลกจริง และมองไปถึงโลกเสมือนจริงที่เราน่าจะเข้าไปลองดูว่ามันมีทางที่จะไปตรงไหนได้บ้างนะคะ Metaverse อย่างที่บอกด้วยเทคโนโลยีด้วยอะไรเนี่ย มันก็เป็นตัวส่วนส่วนหนึ่งที่มัน challenge อยู่ว่าในใน cost ในการทำ Metaverse เนี่ยมันคุ้มค่าไหม มันทำ อาร์ โอ ไอ ได้ดีขนาดไหน เทียบกับการที่ว่าเรายัง connect กับ consumer ผ่านทางโลกจริงได้อยู่นะคะอันนี้ก็คือเป็น challenge อย่างหนึ่งที่เราก็ต้องดูดูในวิธีการที่เราจะ invest เงิน ของสองโลกอันนี้ สำหรับปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เราก็จะเห็นว่าเราเรียกว่ามันเป็นปีของ recovery นะคะ สองพันสิบเก้า เราจบมาที่แสนกว่าล้านบาทนะคะ ปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด เราเห็นว่าเม็ดเงินโฆษณาตกลงนะคะ มีหลาย category ที่ก็ไม่ได้ใช้เงินด้วยด้วยสถานการณ์ของ pandemic และอะไรหลาย ๆ อย่าง และเราก็เห็นการโตของดิจิทัลที่เกิดขึ้นเยอะมาก ใน สองพันยี่สิบสอง recovery อันนี้ที่หมายถึงก็คือในส่วนของสื่อที่เรียกกันว่าออฟไลน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที วี out of home นะคะ ซึ่งปีหลายสองปีที่ผ่านมา out of home ค่อนข้างจะมีเม็ดเงินที่ตกลงค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะเริ่มกลับมาในในเมื่อประเทศเราเริ่มเปิด แล้วก็มีการเดินทางได้ แล้วก็คือการเดินไปไปนอกบ้านมี activity เหมือนเดิมได้ เราก็จะเห็นว่า out of home เม็ดเงินของ out of home น่าจะโตขึ้น ดิจิทัลก็ยังโตต่อเนื่องนะคะ ก็ยังเห็นว่ามันก็ยังมี growth ตรงนั้น เพราะว่ายังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่ทำได้ในผ่านทางดิจิทัล แล้วก็มีคนเข้ามาอยู่ในดิจิทัลเยอะขึ้นนะคะ ถ้าพูดถึงเปอร์เซ็นต์เราจำได้ว่าแต่ก่อนออฟไลน์เนี่ยแทบจะเป็น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเม็ดเงินโฆษณา ตอนนี้เนี่ยก็ลดลงไปเรื่อย ๆ นะคะ ตอนนี้ดิจิทัลเนี่ยก็แล้วแต่สำนักนะคะ แต่ว่าถ้าเทียบเท่าแล้วก็คิดว่าในเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยจะอยู่ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของเม็ดเงิน โฆษณาทั้งหมดอยู่ ก็จะเห็นว่ามันมี growth ตรงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสนใจก็คือสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ว่าเราจะทำยังไงให้เม็ดเงินโฆษณาในดิจิทัลของเราเนี่ย มี อาร์ โอ ไอ ที่ดีที่สุดก็คือในเรื่องของ effective และ efficient ที่สุดของของอันนี้ สิ่งหนึ่งที่พูดค้างไว้ตลอดก็คือว่าเมื่อเม็ดเงินโฆษณาเข้าไปอยู่ในดิจิทัลค่อนข้างเยอะเนี่ย อันที่สำคัญก็คือการที่เราเข้าใจ audience ของเรา customer journey ในส่วนที่เรียกว่า full funnel กลับมาอีกอันนี้นะคะ ก็ใช้เม็ดเงินยังไงให้มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดใน funnel ที่เราพูดถึง ไม่ว่าจะเป็น upper middle แล้วก็ lower แล้วก็อยากให้แบรนด์ประสบความสำเร็จใน funnel นี้จริงๆค่ะ